การกันสิทธิ์นะเพราะว่าเมื่อกี้ ถ้าเราฟังดูแล้วใน40สถานะเมื่อกี้จะมีคำว่าการสิทธิ์ถูกกันสิทธิ์โดยใครถูกกันสิทธิ์โดยคนนู้นนี่นั่นก็ ในหัวข้อนี้ ก็จะพูดถึง คนคนเดียวกันนั่นแหละ แต่มันจะมี อะไรเขาเรียกมีหลักเกณฑ์ว่าอ๋อทำไมคนนี้ถูกกันสิทธิ์เพราะอะไรยังไง นะแล้วก็เราจะมีตารางด้วยใช่ไหม ผมส่งไปนั้นตารางการสิทธิ์ ตารางการสิทธิ์เนี่ย ที่ผมเขียนว่าบทที่6ไหม ที่จริงอันนี้ตารางการสิทธิ์เนี่ย มันจะมีตารางแล้วก็เราไปดูตารางตรงนี้แหละ มาเทียบว่าอ๋อใครถูกการสิทธิ์โดยใครเพราะอะไร เนี่ยมันจะมีตาราง เราดูตัวนี้ เรามาอ่านอันนี้ก่อน การกันสิทธิ์นะหมายถึงอะไร ก็คือ การสิทธิ์บุคคลหนึ่งจากกองมรดก ไม่ว่าจะเป็นการกันทั้งหมด หรือเป็นการกันเพียงบางส่วน ต้องเข้าใจตรงนี้ การกันสิทธิ์ในที่นี้มันมีสองแบบ นะครับ การสิทธิ์บุคคลหนึ่งจากกองมรดก แบบกันทั้งหมด และก็กันเพียงบางส่วน นะครับ กันทั้งหมดนั้น ในภาษาอาหรับเรียกว่า ฮัจบุฮิรมาน ฮัจบุฮิรมาน แล้วถ้ากันบางส่วน ในภาษาอาหรับเรียกว่า ฮัจบุนุกซอน ฮัจบุนุกซอน นะครับ โอเคเรามาดูแบบกันทั้งหมดก่อน ฮัจบุฮิรมาน ถามว่าทำไมเพราะอะไร ใครบ้าง เขาบอกว่า คนที่ถูกกันสิทธิ์แบบฮิรมานนั้น เขาจะหมดสิทธิ์ในกองมรดกทั้งหมด เนื่องจากมีบุคคลอื่นที่มีสิทธิ์มากกว่า อันนี้คือเหตุผล เนื่องจากมีบุคคลอื่นที่มีสิทธิ์มากกว่าก็ เช่น ลูกชาย ของลูกชายก็คือหลานชายใช่ไหม ห้ามรับมรดกเมื่อมีลูกชาย หมายถึงว่า หลานชายจะถูกกันสิทธิ์โดยลูกชาย หลานชายจะถูกกันสิทธิ์โดยลูกชาย และตัวอย่างอื่น ปู่ ห้ามรับมรดกเพราะมีพ่อ หมายถึงว่า พ่อปู่ถูกกันสิทธิ์ด้วยพ่อ ถ้ามีพ่อกับปู่เมื่อไหร่ ปู่จะถูกกันสิทธิ์พ่อจะได้รับมรดกเช่นเดียวกับลูกชายกับหลานชายถ้ามีลูกชายกับหลานชายเมื่อไหร่ หลานชายก็จะถูกกันสิทธิ์โดยลูกชายลูกชายได้รับหลานชายถูกกันสิทธิ์ แบบนี้เราเรียกว่าฮัจบุฮิรมาน ถูกกันสิทธิ์แบบไหนครับถูกกันสิทธิ์แบบ ทั้งหมด นะครับถูกกันสิทธิ์ ทั้งหมด ตัวอย่างเช่น มีผู้เสียชีวิตทิ้งลูกชายกับหลานชายใช่ไหมฮะ ลูกชายกับลูกชายของลูกชายก็คือหลานชายนั่นแหละ นะเป็นเพศชายทั้งสอง ลูกชายจะได้อาซอบะห์จะได้ส่วนที่เหลือ หลานชายจะถูกกันสิทธิ์ฮิรมานถูกกันสิทธิ์ ฮัจบุฮิรมานในที่นี้คืออะไรนะ ถูกกันสิทธิ์ ถูกกันสิทธิ์ หลานชายที่ถูกกันสิทธิ์ด้วยใครด้วยลูกชาย เช่นเดียวกับอันนี้ มีผู้เสียชีวิตทิ้งบิดากับปู่ ปู่ก็ถูกกันสิทธิ์บิดาก็จะได้อาสวะส่วนที่เหลือ มีเท่าไหร่ก็รับหมด อันนี้ ก็เช่นเดียวกัน อันนี้แค่ตัวอย่างนะฮะดูตัวอย่าง มีผู้เสียชีวิตทิ้งบุตรสาวสองคนกับหลานสาว บุตรสาวสองคนได้เศษ2/3หลานสาวเนี่ยถูกกันสิทธิ์อันนี้เราก็เรียนมาแล้วนะว่าหลานสาวเนี่ยถูกกันสิทธิ์เมื่ออยู่ร่วมกับบุตรสาวสองคนขึ้นไป หลานสาวถ้าอยู่ร่วมกับบุตรสาวคนเดียวก็จะได้เศษ1/6ถ้ามีบุตรสาวสองคนขึ้นไปหลานสาวก็จะถูกกันสิทธิ์ แบบนี้เราเรียกว่าถูกกันสิทธิ์แบบทั้งหมด นะครับไม่ได้รับอะไรเลย โอเค ประเภทที่สอง ฮัจบูนุกซอน ถูกกันสิทธิ์แบบบางส่วน ห้ามบางส่วนจากกองมรดก หมายถึงว่า ทายาทที่ถูกกันสิทธิ์แบบนุกซอนเนี่ยจะได้รับน้อยลง จะได้รับอะไรนะน้อยลง เนื่องจากมีทายาทผู้ใกล้ชิดกับผู้ตายมีสิทธิ์ เหมือนที่อธิบายเมื่อกี้ ที่ผ่านมานะอธิบายว่า สามี ถ้าไม่มีบุตรเขาจะได้เศษส่วนสองจะได้เยอะจะได้ครึ่งหนึ่งถ้ามีลูกเมื่อไหร่ เปลี่ยนจากเศษส่วนสองเป็นเศษส่วนสี่ ภรรยา เดิมอ่ะถ้าไม่มีบุตรเขาจะได้เศษส่วนสี่ถ้ามีบุตรเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนเป็นเศษส่วนแปด ได้น้อยลงนะครับ เช่นเดียวกับมารดาถ้าไม่มีบุตรเขาจะได้เศษส่วนสามถ้ามีเป็นลูกเมื่อไหร่ก็จะได้เศษส่วนหก เช่นเดียวกับ บิดา ถ้าไม่มีบุตรเขาจะได้ทั้งหมด ถ้ามีบุตรชายเมื่อไหร่ได้เศษส่วนหกเช่นเดียวกับปู่อะไรเงี้ยคือ การที่ได้รับน้อยลงอย่างนี้ เราเรียกว่าฮาจิบูนุกซอน นะหมายถึงว่าห้ามบางส่วนจากได้เยอะได้น้อยลงแค่นั้นเอง ก็อย่างที่เราเรียนเมื่อกี้แต่ละคนนั้น เดิมจะได้เยอะพอมีคนนี้ ก็เขาก็ต้องลดน้อยลงเช่น ลองดูมารดา มีผู้เสียชีวิตทิ้งมารดากับบิดา มารดากับบิดา มารดาก็จะได้เศษส่วน3เพราะไม่มีบุตรใช่ไหมฮะ แต่ในกรณีที่สองเนี่ย มารดากับลูกชาย มารดากับลูกชายมารดาเมื่อกี้ได้เศษส่วน3เนี่ยเยอะ แต่ตรงนี้ได้เศษส่วน6เพราะอะไรครับเพราะมีลูกชาย ลูกชายนี่กันแต่ไม่ใช่กันทั้งหมดกันบางส่วน นะกันบางส่วนมารดาก็ถูกกันโดยลูกชายก็เลยจะได้จาก เศษส่วน3เป็นเศษส่วน6เพราะมี ลูกชาย ตัวนี้ ตัวอย่าง เดี๋ยวเช่นเดียวกับสามี นะสามีถ้าไม่มีบุตร สามีก็จะได้ เศษ1ส่วน2ใช่ไหมฮะ ได้เศษ1ส่วน2เนี่ย มีผู้เสียชีวิตทิ้งสามีกับลูกพี่ ลูกน้องฝ่ายบิดา สามีได้เศษ1ส่วน2เพราะไม่มีบุตรแต่ถ้าว่ามีบุตรเมื่อไหร่ มีบุตรเมื่อไหร่ มีสามีแล้วก็มีลูกชายมีสามีมีลูกสาว สามีก็จะได้เศษ1ส่วน4เหมือนกับว่าสามีนี่ถูกกันสิทธิ์โดยลูกชายแต่ถูกกันสิทธิ์บางส่วนไม่ใช่ทั้งหมด นะ เรามาดูทายาทตามสิทธิ์ ทายาทตามสิทธิ์ เนี่ยซอและฟาวซานี่บอกว่าเราอาจจะแบ่งทายาทตามสิทธิ์ในการกันสิทธิ์นั้น ได้4ระดับ นะครับ หนึ่งก็คือการระดับ อื่นได้ เขาคนนี้เขาสามารถ กันคนอื่นเขาได้ แต่ระดับอื่นกันเขาไม่ได้ คือ บิดาเขาสามารถกันใครครับ กันปู่ได้กันคนอื่นๆได้แต่คนอื่นกันเขาไม่ได้ เช่นเดียวกับมารดา นะ มารดาก็กันยายย่ายายได้แต่คนอื่นกันเขาไม่ได้ ลูกชาย กันคนอื่นหลายๆคนได้แต่คนอื่นกันเขาไม่ได้ลูกสาวก็เช่นเดียวกันนะก็สามารถกัน พี่สาวน้องสาวร่วมบิดามารดาเดียวกันร่วมมารดาเดียวกัน แต่คนอื่นกันเขาไม่ได้อย่างเงี้ยนะสองกันระดับอื่นไม่ได้ แต่ ระดับอื่นกันเขาได้ เขากันคนอื่นไม่ได้แต่ แต่ระดับอื่นเขากันเข้าได้เช่น พี่น้องร่วมมารดา พี่น้องร่วมมารดาเนี่ย คนอื่นกันเข้าได้ นะเขาจะไปกันคนอื่นไม่ได้ แต่ว่า ระดับอื่นกันเข้าได้ระดับอื่นในที่นี้คือพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันถ้ามีสองคนขึ้นไปก็สามารถกันพี่น้องร่วมมารดานะ กันแบบ ทั้งหมดนะถ้ามีสองคนขึ้นไปกันทั้งหมดถ้ามีคนเดียวก็กันได้เศษ1/6ได้รับบางส่วนอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ กันระดับอื่นไม่ได้ แต่ระดับอื่นกันเขาไม่ได้ก็มีเหมือนกัน เขาไม่กันคนอื่นแต่คนอื่นไม่สามารถกันเขาได้เช่นสามีภรรยา นะสามีกับภรรยาเนี่ย เขาไม่ได้กันคนอื่น และคนอื่นจากกันเขาจึง รับไม่ได้ก็ไม่มี นะยังไงก็ได้ ประเภทที่สี่เนี่ย กรรมระดับอื่นได้ และระดับอื่นกันเขาได้ก็ทุกระดับ ก็มีหลายคน โอเค อันนี้เราข้ามเรามาดูตัวเนี้ยแบบ อันนี้ 5.5 บุคคลที่ไม่ถูกกันสิทธิ์ใครบ้างอันนี้สำคัญมากเวลาเราแบ่งมรดกเนี่ยเราต้องรู้ ว่าใครบ้างที่ ไม่ถูกกันสิทธิ์เลยไม่ถูกกันสิทธิ์ในที่นี้คือไม่ถูกกันสิทธิ์แบบฮิรมาน แบบไม่ได้เลย หมายถึงว่า6คนนี้6ระดับนี้ ถ้าเขามีเมื่อไหร่ เขาจะได้รับตลอด เพียงแต่ว่า ได้รับมากหรือน้อย ถ้าไม่มีคนกันสิทธิ์ นะ ถ้าไม่มีผู้กันสิทธิ์เขาก็จะได้รับมาก ถ้ามี เขาจะได้รับบางส่วนแค่นั้นเองใครบ้างครับ มีสามี กับภรรยา พ่อแม่ ลูกสาวและลูกสาวลูกชาย จำยากไหม จำไม่ยากนะ สามีคู่กับภรรยา พ่อกับแม่ ลูกสาว ลูกชาย นะ สามีภรรยาพ่อแม่ ลูกสาวลูกชาย6คนนี้ขอให้มีเวลาเราถามอ่ะ เวลาเราจะแบ่งมรดกเราก็ต้องถาม6คนนี้ก่อน ถามว่ามีผู้เสียชีวิตถามว่าสามีของเขามีไหม ถ้าภรรยาของเขามีไหมมีพ่อมีแม่ไหมมีลูกสาวลูกชายไหม อย่าลืม ยังไงก็6คนนี้ ได้ตลอดเลย ถ้าใครไปเวลาแบ่งอ่ะก็ไปกันคนนี้มันไม่ใช่แล้วนะ ที่การแบ่งผิดนะครับ6คนนี้ได้ตลอดนะครับ ก็เลยบอกว่าอ่ะบุคคลที่ไม่ถูกกันสิทธิ์แบบฮิรมานแบบไม่ได้รับเลยยังไงก็ได้ ต่อไปบุคคลที่ถูกกันสิทธิ์ แบบไหน แบบ พอมีคนนี้แล้วเมื่อไหร่เขาก็ถูกกันสิทธิ์ถ้าไม่มีก็ได้รับ เรามาดูใครบ้างบุคคลที่ถูกกันสิทธิ์จากเพศชายมีทั้งหมด11คน ตอนนี้เอาตอนนี้ก่อนบุคคลที่ถูกกันสิทธิ์ทั้งหมดนี่มี17คน แบ่งเป็นเพศชาย11เพศหญิง6เพศชายก็คือปู่ถูกกันสิทธิ์โดยพ่อ พี่ชายหรือน้องชายร่วมบิดามารดาเดียวกันถูกกันสิทธิ์ ใครกันสิทธิ์ครับ ลูกชายนะ หลานชาย เนี่ย3พี่ชายหรือน้องชายร่วมบิดามารดาร่วมบิดาเดียวกัน ถูกกันสิทธิ์ ถูกกันสิทธิ์โดยใคร ถูกกันสิทธิ์โดยพ่อลูกชาย นะ ตามนี้เลย เอาแบบเร็วๆนะ พี่ชายหรือน้องชายร่วมบิดามารดาเดียวกันถูกกันสิทธิ์โดยพ่อและปู่นะและคนต่อไป หลานชายถูกกันสิทธิ์โดยลูกชายก่อน หลานชายของพี่ชายก็ถูกกันสิทธิ์โดยพ่อปู่ปกติพ่อปู่ลูกชายหลานชายนี่แหละเป็นผู้กันสิทธิ์ ก็7ก็คือลูกชายของพี่ชาย หรือลูกชายของน้องชายร่วมบิดามารดาร่วมบิดาเดียวกันก็ถูกกันสิทธิ์โดยพ่อโดยปู่โดยลูกชายหรือหลานชาย8ลุง หรืออา พ่อแม่เดียวกัน นะถูกกันสิทธิ์โดยพ่อโดยปู่แล้วก็ลูกชายหลานชายแล้วก็พี่ชายหรือน้องชายร่วมบิดามารดาเดียวกันพี่ชายร่วม บิดาเดียวกัน นะครับ ลุง ฝ่ายพ่ออย่างเดียวนั้น ถูกกันสิทธิ์โดยพ่อปู่ ก็คนเดียวกันนั่นแหละนะครับเริ่มจากพ่อ10เนี่ย ลูกของลุงนะครับลูกของลุงก็คือ ลูกพี่ลูกน้องนะ ฝ่ายพ่อแม่ ถูกกันสิทธิ์โดยพ่อโดยปู่โดยลูกชายหลานชายนะพี่ชายร่วมบิดามารดาเดียวกันพี่ชายร่วมบิดาเดียวกันพี่ชายร่วม ลูกชายร่วมบิดามารดาเดียวกันนะอันนี้ก็ต้องไปอ่านดูคือหมายถึงว่าถ้ามีพ่อมีลูกอะไรพวกนี้ก็คือจะถูกกันสิทธิ์นะโดยหลายๆคน แล้วก็ ลูกชายของลุงหรือลูกชายของพี่ชายของอาชายนะ อันนี้ก็ เป็นลูกพี่ลูกน้องฝ่ายพ่อก็ถูกกันสิทธิ์โดยพ่อโดยปู่โดยลูกชายหลานชายนะครับ ส่วน บุคคลที่ถูกกันสิทธิ์จากเพศหญิงอ่ะมีทั้งหมด6ระดับด้วยกันใครบ้าง1ก็คือ ย่า ยายหลานสาวย่าถูกกันสิทธิ์โดย ใคร ถูกกันสิทธิ์โดยแม่ นะ ยายก็ถูกกันสิทธิ์โดยแม่ หลานสาวถูกกันสิทธิ์โดยลูกชาย นะหลานสาวถูกกันสิทธิ์โดยลูกชาย หรือลูกสาวสองคนขึ้นไป สี่ พี่สาวและน้องสาวร่วมบิดามารดาเดียวกันถูกกันสิทธิ์ โดยลูกชายหรือหลานชาย นะครับ พี่สาวหรือน้องสาวร่วมบิดาเดียวกันถูกกันสิทธิ์โดยลูกชายหรือหลานชายหรือ พี่ชายหรือน้องชายร่วมบิดามารดาเดียวกันหรือพี่สาวหรือน้องสาวร่วมบิดามารดาเดียวกัน นะครับ หกก็คือ พี่สาวหรือน้องสาวร่วมบิดาเดียวกัน นะอันนี้เราก็เรียนมาถูกกันสิทธิ์โดยใครโดยปู่ โดยพ่อโดยปู่โดยลูกชายหลานชาย นะหลานสาวลูกสาวหลาน เนี่ย6คนนะครับถูกกันสิทธิ์ด้วย6คนนี้ คำถามท้ายบท ลองดูคำถามท้ายบท จงอธิบายความสำคัญของสถานะทั้ง40ของชาวฟารดู ชาวฟารดูมีทั้งหมดกี่คน อันนี้ ต้องรู้นะว่า11คนผู้มีสิทธิ์รับมรดกใน ทางฟารดูทุกตำแหน่งพิจารณาโดยอัตราส่วนมีทั้งหมดกี่สภาพ กี่สถานะ อันนี้40สถานะนะ อาซอบะห์หมายถึงอะไรอันนี้น่าจะรู้นะ มายุบหมายถึงอะไร ซุลุสบากีหมายถึงอะไร ซุลุสบากี มีกี่ชื่ออะไรบ้าง ซุลุสบากีมีกี่รูปแบบสองรูปแบบ แล้วก็ ถูกไอ คนที่ถูกกันสิทธิ์เนี่ยในภาษาอาหรับว่า อะไรนะอัลฮัจบูนั้น แบ่งออกเป็นสองแบบฮิจบูฮิรมาฮิจบูนุกซอที่เรียนเมื่อกี้ ทายาท ตามสิทธิ์ แบ่งออกเป็นกี่ประเภท บุคคลที่ไม่ถูกกันสิทธิ์อันนี้สำคัญนะต้องรู้บุคคลที่ไม่ถูกกันสิทธิ์มีกี่คนใครบ้าง เนี่ยข้อ15เนี่ยบุคคลที่ไม่ถูกกันสิทธิ์ ทั้งหมดมีกี่ระดับ ใครบ้าง อันนี้สำคัญอย่างที่ว่า แล้วก็ย่าถูกกันสิทธิ์โดยใครบ้าง ยายถูกกันสิทธิ์โดยใครบ้าง อันนี้กรณีให้กรณี ตัวอย่าง นะจงแบ่งมรดก ในกรณีต่างๆต่อไปนี้